ครับผมป๋อมนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนไฟหน้ารถนะครับ Mitsubishi Strada นะครับ พอดีไฟรถผมคันนี้ครับ มันเริ่ม หมองแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ไม่อยากจะขัดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราขัดแล้วเราไม่ได้เคลือบน้ำยาเนี่ยไม่เท่าไหร่มันก็เหลืองอีก ผมก็เลยคิดว่า ซื้อใหม่มาเปลี่ยนดีกว่าแล้วก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแนะนำวิธีการเปลี่ยนไฟหน้าของ Strada กันนะครับ ไฟหน้าเนี่ยผมซื้อของแท้มาเลยนะครับ เนี่ยครับ สั่งจากศูนย์มาเลย ตกแล้วดวงหนึ่งประมาณ สองพันหกร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อของไต้หวันอะไรพวกนี้ครับ ดวงหนึ่งห้าร้อยห้าสิบก็มี เจ็ดร้อยห้าสิบก็มี แปดร้อยห้าสิบก็มี แต่ผมคิดว่า ใช้ของแท้ดีกว่าครับ เพราะว่าพวกของไต้หวันเนี่ย พอนานๆไปเนี่ยครับ ก็จะเหลืองแล้วก็ ความสว่าง ของโคมไฟเนี่ยก็สู้ของแท้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมเปลี่ยนไฟตัวนี้ให้ดู แล้วก็ หลังจากนี้ผมก็ทำคลิป ขัดไฟหน้านะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่า วิธีการขัดไฟหน้าเป็นยังไงครับ โอเคครับ พูดมากแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ ว่าจะต้องแกะตรงไหนบ้าง ถอดตรงไหนบ้าง โอเคครับ อย่างแรกเรามาแกะหน้ากากออกก่อนนะครับ ต้องค่อยๆงัดนะครับ เดี๋ยวกระชังหน้าจะแตก แล้วก็ น็อตเบอร์สิบครับ แล้วก็ ข้างหลัง นี่ครับ จะมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ เราค่อยๆแกะออก เปลี่ยนไฟหน้า Strada นะครับ ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ ไม่ต้องถอดกันชนให้ยุ่งยากวุ่นวายเหมือนของ Isuzu นะครับ ของ ดี แม็ก แล้วก็ค่อยๆนี้ครับ นะครับ ออกมาแล้ว ไฟหน้า ของ Strada เห็นไหมครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเทียบ ความสวยนะครับ ระหว่างไฟใหม่เบิกศูนย์นะครับ กับไฟของเดิม นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นชัดเลยว่าไฟใหม่เบิกศูนย์เงาวับ สวยไม่มีรอยนะครับ พอใส่เสร็จก็คงเพิ่มความสวยให้กับรถเราได้อีกนะครับ ก็เหมือนที่บอกครับรถผมใช้ ไฟ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี ก่อนนะครับ ที่ถอดไฟ แอล อี ดี ก็ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนหลอดไฟทั่วไปนะครับ อาจจะติดบังแสงสักหน่อยก็ต้องคอยระวังนิดนึงอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็เอามาใส่ ตัวใหม่ เดี๋ยวตัวใหม่ต้องลองก่อน เดี๋ยวถ้าหลอกไม่ได้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ล็อกเรียบร้อยแล้ว แน่นแล้ว เราก็ มาใส่บังฝุ่นครับ แค่นี้ พร้อมประจำการรถเลยครับ ครับใส่ไฟเข้าไปในรถครับ สายไฟก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้จะมีเดือยนะครับต้องใส่เข้าเดือยนะครับ เอาละครับ หันกลับครับ อ่าโอเคเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ข้างที่เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนู้นของเก่า เห็นไหมครับ ความใสแตกต่างกันเลย เห็นไหมครับ คราวนี้ไฟเราก็จะสว่างมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีอะไร มาบดบังรอยคราบรอยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกอีกข้างนึงกันครับ ก็เหมือนเดิมครับ แกะออก แล้วก็ น็อตด้านในอีกตัวนึงครับ เหมือนที่ข้างนู้นนะครับ ค่อยๆดึงออกเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถอดสายครับ เดี๋ยวข้างนี้ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันต้องถอดไฟเก่าออกของ แอล อี ดี ออกแล้วก็ใส่ไฟอันใหม่เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ไฟ แอล อี ดี เข้าไปแล้วนะครับก็ถึงเวลาประกอบก็คือเหมือนเดิมครับเหมือนข้างนู้นครับ นะครับ ลงล็อกแล้วแล้วก็ขันน็อตครับ แล้วก็ไฟตัวหนึ่งข้างหลังครับ หลังจากเปลี่ยนไฟหน้าเสร็จสองข้างแล้วนะครับก็ใส่หน้ากากครับ เรียบร้อยครับ วิธีการเปลี่ยนไฟหน้า Strada นะครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ โดยเอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และมาลองดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ